สวัสดี ทุกคนนะครับ วันนี้ผมพามาดูสละอินโดตอนประมาณ5 ทุ่มนะ คือ เพิ่งทดลองปลูก ก็ติดผลบ้างไม่ติดผลบ้าง อันนี้คือที่ผสมใหม่กำลังจะติด อันนี้คือดอกนี้เสียไปแล้ว เสีย ส่วนมากจะเสียมากกว่าได้ เพราะว่าชะล่าใจไปหน่อย เก็บดอกตัวผู้ไว้แล้วประมาณว่าดอกมัน เสียไปก่อน เหมือนเราผสมแป้งเยอะเกิน ทำให้มันขึ้นราไป แล้วเราจะ มา ทำการ แยกหน่อกันนะ เพราะว่าสละ แต่ละต้นมันก็จะมี ออกมาเป็นหน่ออย่างนี้ ถ้าเกิดว่าเราได้หน่ออย่างนี้ไปปลูกก็คือตัวเมีย 100% เราก็ได้ทำการทำหลายครั้งแล้ว แต่คือไม่ติด สักครั้งเลย เดี๋ยวเราจะมาลองทำใหม่ดู ล่าสุดก็คือเอาไปทำแล้ว ก็จะประมาณว่า มันกึ่งกึ่งจะติด จะรอดหรือไม่รอดอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ ต้องศึกษากันไป หาดูตามคลิป เขาก็ไม่ได้บอกชัดเจนว่าต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ แต่คือวิธีที่เขาทำบางคนเขาก็จะประมาณว่าทำโรงเรือน แล้วก็ จะ อะไรนะ เอาต้นไปแช่น้ำอะไรสักอย่างนี่แหละ เอาต้นใส่ถุงแช่น้ำ น้ำจะต้องหมุนเวียนอยู่ในโรงเรือนห้ามมีอากาศเข้า อันนั้นคือสละพันธุ์สุมาลีมั้งที่เขาทำไม่แน่ใจนะ แต่ เราจะลอง ดู วิธีการขุด วิธีการตัดหน่อ จะทำยังไง โอเค เดี๋ยวเราจะมีเวลาว่างเดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูเลย แต่ที่ผมทำ คือใช้เสียมขุด ใช้เสียมขุดเลย นี่ตรงเนี้ยจะมีต้นตัวเมียอยู่ต้นหนึ่ง ใช้เสียมขุด ประมาณว่า ใช้เสียมขุดแล้วทำให้ต้นมันโยก ต้นมันโยกมันเอ็นเลย แล้วเห็นบางคลิปเขาก็ใช้เลื่อยตัด ผมคิดว่าถ้าใช้เลื่อยตัดน่าจะดีกว่า ใช้เลื่อยตัดน่าจะดีกว่า จะไม่ทำให้ต้นโยก เพราะว่ายังไงแล้วก็ต้อง ตัดรากมันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการเอาเสียมแซะ หรือว่าการเอาเลื่อยตัด ผมว่าการเลื่อยตัดน่าจะ เป็นทางที่ดีกว่าไหม อันนี้ต้องให้ท่านผู้ชมไปลองทำกันดูเองนะ เพราะว่าอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัว บางคนก็ว่าอย่างนั้นดี บางคนก็ว่าอย่างนี้ดี คือมัน แต่ละคนมันคิดไม่เหมือนกัน มันทำไม่เหมือนกันไง โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลอง ทำให้ดู ละกัน เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นที่ผม ทำไว้ ที่ว่าจะรอดหรือไม่รอดเนี่ย นี่เราก็มาถึงแปลงสละที่เราเพาะเม็ดไว้นะ นี่คือสละอินโด เพาะเม็ด มันก็จะขึ้นประมาณนี้ แต่ว่ามันก็ ไม่สามารถแยกเพศได้ ตัวไหนตัวเมียตัวไหนตัวผู้ แต่บางคนที่ชำนาญการแล้ว ก็จะสามารถแยกได้นะ ว่าตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ตัวผู้ตัวนี้ตัวเมียอะไรอย่างเงี้ย แล้วนี่ ต้นนี้คือสละตัวเมียที่ผม ตัดมาเพาะชำไว้ คือ เราก็มีอยู่3ต้นนะ อีกต้นหนึ่งจะมาอยู่ตรงนี้ อันนี้ เห็นไหมปลูกพร้อมกันยุ่ยไปแล้ว ย่อยสลายไปแล้วเห็นไหม นี่ไง เราลงดินไว้อย่างงี้ แต่คือมันไม่มีราก คือเราเอาเสียมแซะมันรากมันหาย เราต้อง แซะดีๆอันเนี้ยไม่แน่ใจว่า อันเนี้ย มันจะรอดหรือไม่รอดหรือมันจะแห้งจะเหี่ยว แต่คือมันก็ยังคงที่อยู่ อันเนี้ยคือไม่ได้แน่นอน อันเนี้ยผมไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าถ้าได้ก็คือว่า เราจะทำวิธีนี้กัน มันก็จะได้ต้นตัวเมียชัดเจน โอเคครับนี่คือการทดลองของเรา เราไม่รู้หรอกว่า เปิดหาดูคลิปแล้วเขาก็ไม่ได้บอก นะว่าจะต้องทำ วิธีการทำแบบละเอียดอะคือไม่มีใครบอกเลย คือเราต้องหาวิธีทำเอง โอเคครับเดี๋ยวถ้ามี เทคนิคดีๆเดี๋ยวจะมาบอกกันอีก อันนี้ผมแค่ลองทดสอบดูนะ ถ้ามันได้ผลโอเคเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ดูอีกที โอเคครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วย ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม